สวัสดีครับสวัสดีทุ่งกุลาพอเพียงนะครับวันนี้เรามาจับนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูนะครับปูนาแบบธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ก็จับตามไหลทางนะครับเพราะว่าน้ำท่วมนะครับผมนี่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปปล่อยนะครับผมนี่คือปูเด้อนะครับปูพ่อพันธุ์นะครับไหนดูหน่อยครับผมนี่ครับปูพ่อพันธุ์นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเปิดปากให้ดูเลยนะ นี่นะครับปูพ่อพันธุ์นะครับ นี่พี่น้องนะครับปูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเราจะเอาไปอยู่ที่บ่อของเรานะครับเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นปูนาน่าจะขวบปีพอดีนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูเด้อ โอ้โหตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเพี่เนี่ย นี่ครับผมนะครับตัวบักใหญ่เลยนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กล้ามโตๆเลยนะครับแม่พันธุ์ก็มีนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะไปบ่อนะครับผมนะครับเดี๋ยวเก็บอีกสักพักก่อนนะครับนะครับเดี๋ยวจะไปปล่อยนะครับเอาไว้นะครับผมเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับในฤดูถัดไปผมนะครับเฮ้ย
มันอยู่น้ำหู
นี่น้ำพุ
เออ
เอา นี่นะครับปูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กำลังจะเข้าคู่พอดีเลย
เดี๋ยวนะ
ไหน
เอามาจับมาจับให้หน่อยนี่จับปาก
ปลากระเทียวบ่
เออเดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋อนะครับผม
เดี๋ยวเอาดูตัวแม่ดีกว่า
รออีกตัวเมียนะครับเราจะเอาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อู้อู้อู้ ลุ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 จับก่อนจับก่อนจับก่อนโอ้ โอ้พี่น้องพี่น้องเอาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ขึ้นมาก่อนเลย ครับเอานะครับเอาตกอีกแล้วเอาพ่อพันธุ์ขึ้นมาแม่พันธุ์ออกมาก่อน มีหอดเฉียดดิโม่พร้อม อ่านะครับเดี๋ยวเราจะไปปล่อยนะครับเป็นเป็นไหนแม่พันธุ์นี่เอาจับสิ
เดี๋ยว
เอาทำยังไงที่นี่ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือแม่พันธุ์ให้ดูแม่พันธุ์ก่อนเลยอีกตัวหนึ่งบ่
อีกตัวหนึ่ง
เอายัดใส่เลย ครับเอาอันนี้มันยัดใส่น้ำ เอานะครับผมโอ้เอา เอา เอา เอา
นั่นเลยบ่ได้จ่อย
เดี๋ยวบ่
ลงหูไปละ
ลงดูไปแล้วนะครับ นี่
เอาบ่ได้จ้ะโอ้
ครับแล้วก็ได้ปูมาถึงฟาร์มเราแล้วนะครับแหล่งอาหารนะครับผมนี่คือแหล่งอาหารคนกับช้างหรือทุ่งกุลาพอเพียงนะครับนี่ก็คือคลองไส้ไก่นะครับตากำลังที่ปั้นน้ำอยู่นะครับนี่นะครับเราจะเอาปูไปปล่อยนะครับอยู่ที่บ่อเพาะเนาะนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับผมนะครับระบบนะครับบำบัดน้ำนี่ ระบบบำบัดน้ำทั้งวันนะครับผมนะครับเติมออกซิเจนในน้ำ โอ้นะครับระบบยังไม่เสร็จนะครับนี่คือบ่อนะครับผมนะครับ บ่อที่เราจะเอานี่แหละเจ้านี่แหละครับผมนะครับมาอยู่นี่นะครับไม่รู้ว่าจะอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับ นี่นะครับตัวชุดก่อนชุดก่อนเห็นไหมครับพี่น้องเนี่ย เต็มอยู่เลยครับผมนะครับไปไปปล่อยกันอ่านะครับเรามาเทออกก่อน นี่นะครับมีแต่ปูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลย นี่พี่น้องปูนาแท้ๆนะครับผม นี่มีหอยทองมานำ หอยทอง มีแต่ปูเลยตาโอ้ยกอดกันแน่นเลยครับ
คือบ่ปล่อยทั้ง
กอดกันแน่นเลยอ่านะครับผมท่านผู้ชมเออนะครับปูเดี๋ยวให้ให้แตกออกจากกันก่อน นี่นะครับมีแต่ปูพ่อพันธุ์นะครับผมตอนนี้เราหาพ่อพันธุ์อยู่แม่พันธุ์ก็มีเป็นบางส่วนนะครับนี่แม่พันธุ์นะครับน่าจะขวบปีตัวกำลังอ่อนเลยนะครับแม่พันธุ์กำลังที่จะลอกคราบเลยครับพี่ชม โอ้บรอดครับตัวนี้น่าจะไม่รอดเพราะว่าลอกคราบพอดีที่เราไปจับ โอ้เราต้องอนุบาลก่อนนะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับเพราะว่าลอกคราบพอดีแม่พันธุ์นะครับปูแม่พันธุ์ตอนนี้นะครับส่วนมากจะลอกคราบนะครับนี่แม่พันธุ์ เรา
อืม
เพราะว่าน่าจะนะครับผมนะครับโอ้มีแต่นี่ก็แม่พันธุ์พันธุ์ใหม่แต่แม่พันธุ์ที่ขวบปีนะครับลอกคราบแล้วนะครับลอกคราบ
นี่
ไหน
ลูกลูกมันเต็มตรงเลย
อย่า เอออย่าไปจับมากอย่าไปจับแรง
เยอะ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 
นั่นเดี๋ยว
โอ้
อ่านะครับผมนี่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่ะไป
เสียแล้ว
เฮ้ย แม่พันธุ์เป็นอะไรอย่างดีนะแต่อันนี้เพิ่นจะลอกคราบพอลอกคราบแล้วเพิ่นก็ตายเขาจับแห้งเห็นไหมนี่ลอกคราบนี่ปูลอกคราบนะครับท่านผู้ชมพอดีเราไปจับพอดีก็เลยทำให้เสียนะครับ
เสียเลยเสียศูนย์
เสียศูนย์เลยอ่ะยังไงก็ไปเป็นอาหารปลาไหล
อะไร
ไปตาไปปล่อยเลยนะครับ นี่เราก็จะปล่อยลงน้ำนี้เลยนะครับแล้วเขาก็จะเดินนะครับไปเอง นะครับไปทั่วนี่แหละครับผมนะครับ ไปแล้วลงไปแล้ว นี่นะครับ
เสียแล้ว
ตัวไหนที่ตายเราก็เอาให้เป็นอาหารกุ้งนะครับ
มันจะจะอะไร
อาหารปลาไหลด้วย โอ้พี่น้องพี่น้องโอ้แดดส่องครับเพราะว่า ไทยย้อนแดด โอ้นะครับ อ๋อนะครับปูนานะครับผมอยู่ในบ่อเพาะพันธุ์นะครับเออเลี้ยงแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติเอาเป็นพ่อพันธุ์นะเพื่อขยายพันธุ์นะครับในปีต่อๆไป โอ้แดด นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ
ร้อย
นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับที่เราเตรียมเพื่อที่จะปรับสมดุลให้เหมือนคล้ายๆนะครับธรรมชาตินะครับแก้ไขเด้อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาไหลนะครับนี่บ่อปลาไหลของเรา นะครับปลาไหลก็อยู่นี่ประมาณนะครับโดยประมาณยี่สิบโลนะครับแต่ตอนนี้จะเหลือกิโลยังไม่รู้นะครับก็อาจจะนะครับออกมาตามตรงนี้ด้วยหรือจะออกไปข้างนอกด้วยก็เอาแบบธรรมชาตินะครับเอาที่เขาอยู่นะครับอยู่ได้นะครับ ตอนนี้เมื่อคืนนะครับเรามีกล้องวงจรปิดและกล้องสอดแนมนะครับเราก็มาส่องดูนะครับเขาจะขึ้นเต็มนี้เลยนะครับเต็มนี้เลยเขาจะขึ้นมาเต็มนี้เลยนะครับแล้วก็ปลาซิวก็น่าจะหมดแล้วนะครับเราต้องเพิ่มปลาซิวเข้าไปอีกเพราะว่าตอนคืนนะครับปลาไหลก็จะมากินปลาซิวกันนะครับตรงนี้ก็น้ำนี้ก็จะใช้ทั้งวัน น้ำนี้เพื่อที่จะบำบัดน้ำนะครับพอน้ำนี้เต็มปุ๊บเขาก็จะ ล้นออกมาจากตรงนี้นะครับผมมานี่นะครับ แล้วก็ไปบ่อนี่นะครับบ่อตรงนี้ก็จะทำงานเต็มที่เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ใช้ในการบำบัดน้ำนะครับผมนะครับน้ำก็จะไหลไปนู่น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 นะครับไปนู่นนู่นแล้วก็ดูดกลับมาตรงนี้อีกครับดูดกลับมานี่อีกแล้วก็เข้ามานี่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เข้ามาที่บ่อเพาะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเมนใหญ่นะครับเอาไว้เวลาเร่งน้ำนะครับ เนี่ยนะครับเอาไว้เร่งน้ำนะครับผมนะครับถ้าหากว่าน้ำมันลดลงนะครับเราก็เร่งขึ้น นะครับถ้าไม่ลดลงเราก็บีบเพิ่มขึ้นให้แค่เป็นออกซิเจน ส่วนตรงนี้ก็ส่วนมากจะเอาไว้ให้กุ้งนะครับผมเพราะว่ากุ้งอยู่ในนี้เยอะกุ้งเขาก็จะไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาแล้วก็ตกไต่ขึ้นมาก็ตกนะครับเป็นธรรมชาติเขาคล้ายๆเหมือนกับเขากำลังที่จะ นี่แหละครับผมนะครับกุ้งเขาชอบนะครับตรงนี้ก็สปริงเกอร์เพิ่มออกซิเจนนะครับ นี่นะครับ นี่ท่านผู้ชมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาไหลเหมือนกันแต่เป็นโซนที่เป็น ที่เป็นโคกนะครับผมที่เป็นอย่างโซนตมนะครับโซนตม ตอนนี้เราก็เอา ไส้เดือนนะครับผมนะครับไส้เดือนมานะครับมาเทใส่ไส้เดือนตัวเปลี่ยนมาเทใส่แล้วก็ให้ไส้เดือน นะครับ อยู่มุดอยู่ในนี้นะครับผมเผื่อบางทีปลาไหลชอบเนาะ นี่ก็นี่ก็ละนี่ก็เป็นรูปลาไหลอีกรูหนึ่งนะครับผมนะครับนี่ก็รูปลาไหลนะครับนี่ก็รูปลาไหลนะครับเห็นไหมครับนี่รูปลาไหลนะครับนี่ก็รูปลาไหลเด้ครับพี่น้องเพราะว่านี่ก็ผักกระแยงนะครับผมผักกระแยงนะครับ ครบชุดเบ็ดเสร็จนะครับอยู่ในนี้นะครับผมนะครับเห็นไหมครับ ยังเห็นหางอยู่เลยครับพี่น้อง นี่ครับยังเห็นหางมันอยู่เลย ก็จะอยู่นี่แหละครับผมนะครับบางตัวก็แข็งแรงหน่อยก็ออกได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอาเฉพาะตัวที่อยู่นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะครับคลองน้ำตื้นนะครับตรงนี้จะเป็นคลองน้ำตื้น นะครับเอาไว้เผื่อปูนะครับผมปูเวลาเขา เดินมาเขาก็จะมาอยู่ในนี่นะครับผมนะครับ ก็ความลึกก็เรามีดินเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเราเพิ่มดินเข้าไปอีกนะครับก็ประมาณสักสิบสิบเซนนะครับบ่อนี้นะครับผมนะครับเผื่อที่จะเป็นบ่อน้ำตื้นนะครับผมนะครับบ่อน้ำตื้นเอาไว้ให้นะครับให้ปูให้ อะไรต่างๆนะครับมาอยู่นะครับเขียดอีนาเขียดอีโม่ก็มีนะครับอยู่ในนี้นะครับผมก็จะได้ใช้ชีวิตแบบเรียนแบบธรรมชาตินะครับเราจะไม่เพิ่มน้ำลึกครับผมเพราะว่าดูแลยากนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะไม่ค่อยได้ระบายน้ำออกนะครับเราก็เลยใช้น้ำนิดนึงนะครับส่วนตรงนี้ก็จะลึกขึ้นมาหน่อย นะครับ ตรงนี้ก็จะลึกขึ้นมาหน่อยนะครับตรงนี้ก็ได้ประมาณสามสิบเซนนะครับน้ำโซนนี้นะครับจะลึกแล้วก็จะตื้นแล้วก็จะเป็นเนินไปเผื่อปลาไหลออกมานะครับเผื่อปลาไหลหลุดออกจากคอกมาก็จะมาอยู่ในนี้ บางตัวก็ออกไปได้บางตัวก็ออกไม่ได้ก็จะอยู่ในนี้นะครับผมนะครับส่วนนี้เราก็เตรียมไว้เพื่อที่จะให้เขียดอีโม่เห็นไหมครับไปแล้วครับผม นี่ครับเขียดอีโม่โอ้เขียดอีโม่เขียดอีนานะครับ มาหลบนะครับหลบภัยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมพี่น้องโอ้ไปเสร็จละ ตอนนี้ยังไม่เยอะนะครับผมนะครับเราก็ทยอยจับจับเก็บเก็บมาในธรรมชาติ ออกมาบำบัดออกมาดูนะครับนี่นะครับก็โดยรวมนะครับผมโดยรวมเด้อพี่น้องนะครับโดยรวมนะครับ นี่ก็จะเป็นบ่ออึ่งนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงไม่รู้ครับผมตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าสักทีเลยคุณอึ่ง น่าจะโดนลงดินไปแล้วล่ะครับผมไม่รู้ว่าจะรอดไม่รอดเท่าไหร่นะครับเอาลูกพันธุ์มาหนึ่งพันตัว สงสัย จะเหลือพอร้อยไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะครับอ่ะเหลือเท่าไหร่ก็ว่าเท่านั้นละครับผมนะครับ นะครับ นี่ก็โดยรวมครับผมนะครับนี่คือทุ่งกุลานะครับพอเพียงนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมนะครับเรามีทุกอย่างอยู่ในนี้เป็นแหล่งอาหารนะครับผมเป็นแหล่งอาหารไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะครับกล้วยน้ำว้านะครับกำลังที่จะออกเครือสวยงามเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งนี้ก็แม่น้ำครับผมน้ำท่วมนาหมดแล้วพี่น้องนะครับน้ำท่วมนาหมดแล้วนะครับผมถ้าดันท่วมเข้ามาเนี่ยสวนเรานี่งานเข้าเลยครับผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับที่เอาไว้นะครับผมเอา เอาขี้แพะนะครับผมนะครับมาแช่น้ำนะครับ เอามาแช่น้ำไว้ให้ ให้ทำเป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ยอะไรนะครับผมนะครับเพื่อที่จะเอาน้ำของเขานะครับผมนะครับมาลดผักลดอะไรนะครับแยกไว้นะครับผมแล้วก็เอา อี เอ็ม นะครับจุลินทรีย์มาเพิ่มการย่อยสลายนะครับอ่ะนะครับเป็นบ่อนะครับ นี่ก็โดยรวมครับผมยังไม่เสร็จครับก็กำลังที่จะทำอยู่นะครับ นะครับโอเคครับสำหรับท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ